สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้เฟิร์นนะคะก็ไปเที่ยวหัวหิน แต่ว่าก็คงจะไม่ได้ทำอะไรแบบเยอะแยะ เพราะว่ามันเป็นบันทึกไว้เป็นความทรงจำเนาะวันนี้ผู้ร่วมเดินทางของเราก็คือพี่เจมส์นั่นเองเหมือนเดิมนะคะ แล้ววันนี้เราทำหน้าที่ขับรถ เราก็จะพาทุกคนเนี่ยไปนู่นไปนี่ไปนั่น เพราะว่าไปหัวหินน่ะบ่อยมากเลย แต่ก็อยากจะพาไปอีกมุมหนึ่งเนาะ ก็มาดูกันว่าเราจะเดินทางไปไหนในช่วงเวลาฝนตกนี้นะคะ เพราะว่าอะไร เพราะว่าเป็นดวงซวยหรือเปล่าไม่รู้ เพราะว่าเฟิร์นจองเนี่ยไปหัวหินเนี่ยช่วงเดือนก็คืออาทิตย์ที่ยี่สิบ ยี่สิบหกเนาะก็คือเฟิร์นจะไปยี่สิบเจ็ด ยี่สิบแปด ยี่สิบเก้า สามวันไปหัวหินสามวัน แล้วเรามั่นใจว่าปลายเดือนกันยายนถึงตุลาคมเนี่ยอาจจะไม่มีฝน แต่มันดันมีพายุ มันดันมีพายุมา ก็คือถือว่าเป็นดวงซวยของเราละกัน โอเค ต่อไปเดี๋ยวเราก็จะไป Cafe กันนะคะ หาดสวนสนปฏิพัฒน์นะคะ หาดสวนสนปฏิพัฒน์เนี่ยเป็นหาดที่เฟิร์นก็มาตั้งแต่เด็กๆเลย แล้ววันนี้เราก็มาในฐานะนักท่องเที่ยวไม่ได้มาอยู่ในโรงแรมนะ ปกติมาหาดสวนสนนะก็จะมานอนโรงแรมของทหาร วันนี้เราเปลี่ยนบรรยากาศบ้างไปนอนที่ปรานบุรี แต่ว่าเป็นทางผ่านเนาะที่นี่ ก็เลยจะพามาดูทะเล จะบอกว่าหาดสวนสนปฏิพัฒน์เป็นหาดที่สวยที่สุดที่สิบกว่าปีที่เคยมาหัวหินที่นี่ประทับใจมากที่สุดนะคะ ก็มาดูในมุมของเฟิร์นบ้างเนาะว่า หาดที่นี่เป็นยังไงจ้า นี่หาดเขาตะเกียบอันนี้ก็คือเขาตะเกียบนะคะ อันนี้คือหาดสวนสนปฏิพัฒน์ อันนั้นก็จะเป็นปรานบุรี อันนี้ก็คุณพี่เจมส์ก็ได้ทำการแช่เท้าไปแล้วหนึ่ง ก็คือนั่งรถมา อยากลงทะเลเหลือเกิน สามสี่ปีที่อยู่แคนาดา วันนี้เขาได้สำ <laughs> วันนี้เขาได้ส่งความปรารถนาแล้วคือมาทะเล
ทะเลยังร้อนเลย
<laughs>
Living life every day, late at night, not okay. All I want, and I pray, all I need are some better days. Fuck me, I'm looking in the mirror, so foggy, but I've never seen clearer. I don't really think anyone can save me, and honestly, I'm not really sure I want saving. I like to be my own worst enemy. There's no risk if you don't try at anything, so I'ma just keep buying everything. See you in the next life, hope to be a better me. I don't think that my head's on.
เอาล่ะ เรามาถึง Cafe แล้วค่ะ Cafe ที่อยู่ในคอนโดจัดสรร เอ๊ะ หรือว่าโรงแรมนะ <laughs> คอนโดหรือโรงแรม โรงแรมหรือคอนโด ไม่รู้เหมือนกัน งั้นเราไป Cafe กันดีกว่า คนน้อยมากเลยอ่ะ ไม่มีคนเลยดีกว่า <laughs> ใช้คำว่าไม่มีคน ทุกคนเราเห็นวิวแล้วโอ้ยตรงนี้สวยอ่ะ อยากอยากถ่ายอ่ะ เฮ้ยพี่เจมส์โคตรเข้าเลยอ่ะ เข้าไปดิ <laughs> เข้าไปข้างใน
เอาเลยครับ
เอาแตงโมลูกนึงค่ะ นั่นมะละกอหรือเปล่าคะพ่อค้ามั่วน่ะ <laughs> เอาเป็นว่าขอให้โชคเข้าข้างของเราอีกสักนิดนึงแล้วกันนะคะ ขอให้เราได้ชิลสักสิบนาทีแล้วกัน อย่างน้อยแล้วก็ขึ้นรถไม่เปียกนะคะ เพราะตอนนี้ค่อนข้างน่ากลัว <laughs> ดูท้องฟ้าสิคะ ดูเมฆก้อนนี้สิคะ แล้วก้อนนู้นสิคะ ค่อนข้างน่ากลัวเหมือนกันค่ะ นี่นะคะ ถ้าพญานครค่ะ มันก็คือทางเดียวกันนะนะคะ ก็เชื่อว่าหลายๆคนคงเคยมาแล้ว แต่ไม่แน่ใจ แต่แต่ไม่แน่ใจนะคะว่าทุกคนเคยมาโรงแรมนี้หรือเปล่าคุณผู้ชมคะเมื่อกี้เราก็ได้ทำการ check out check out อะไรอะ เช็คอินต่างหาก <laughs> เรียบร้อยแล้วนะคะ ก็วุ่นวายนิดหน่อยเพราะว่าคนหาที่จอดรถก็เลยงงก็เลยลืมกดอัดนะคะอ่ะล่ะเดี๋ยวเราจะพาเดินชมโรงแรมกันนิดหนึ่ง เนี่ยอยากให้ดูวิวก็คือทางเข้าคือไกลซับซ้อนมากแต่วิวคือสวยแบบ แบบว่าสมควรแก่การ เอาละค่ะ ถึงห้องของเราแล้วค่ะ เราให้ดู ดูห้องน้ำก่อนค่ะอู้ใหญ่โตนะว่าไป ถึงแม้ว่าจะไม่มีอ่างอย่างที่ชอบ แต่ก็หุยหุยกระจก ก็คือยังไง ก็คือยังไง อาบน้ำก็คือ อาบน้ำก็คือเห็นซึ่งกันและกันไปหมด อ้าวออกมาเจอตู้เย็นนะคะ นี่ค่ะ มีกระจกยาวด้วยอ่ะชอบมากเลย นี่ทีวีก็ใหญ่เวอร์อันนี้คือเตียงค่ะ king size อันนี้ลงบันได อุ๊ย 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 แกมันสวยอ่ะ แกมันสวย เออ มันสวยนะ เออ นี่อ่าแล้วนั่นก็คือห้องคือว่าโรงแรมเนี้ยสวยค่ะ คุ้มกับการมา ไกลแสนไกลวิวก็สวยห้องก็สวยสระว่ายน้ำก็ดี แล้วมาในช่วง rainy season มันก็โอเคมากๆเลยนะคะ อยากให้ทุกคนมาลองกันค่ะ ไม่แต่เฟิร์นท้องเปียกด้วย สวัสดีค่ะทุกคน Welcome to day two นะคะ วันนี้คือวันที่สองที่เราอยู่ที่หัวหิน วันนี้กิจกรรมเยอะแยะมากเลย แล้วเราหวังว่าอากาศจะเป็นใจให้เรานะคะ ดูสิท้องฟ้าแจ่มใสมากเลย มีพระอาทิตย์แล้วก็มีก้อนเมฆด้วย เป็นเช้าที่perfect มากๆ เรามาดูกันว่าวันนี้เราจะไปตามกิจกรรมที่เราอยากไปหรือเปล่า ฝนจะตกแบบเมื่อวานไหมเมื่อวานฝนตกมากนะคะ ก็หวังว่าวันนี้ทุกคนจะได้ชม Day two ของเราอย่างสนุกสนานนะคะ นี่นะคะ เป็นหนึ่งเดียวกับธรรมชาติน้องหมาและคนและภูเขาและพระอาทิตย์ ช่างเป็นเช้าที่ perfect ที่สุดเลยค่ะ แต่เราจะมาดูกันว่าท้องฟ้าจะเป็นใจให้เราอย่างนี้อีกนานแค่ไหนนะคะ อ่า แล้วก็ระหว่างที่เราเดินมาอยู่ตรงนี้นะคะ ที่นี่มันก็คือชุมชนชาวบ้านนะคะ อีกกลุ่มหนึ่ง จริงๆเราเดินมาจากโรงแรมนะคะ โรงแรมก็คือนู่น สุดปลายหาดนู่นคือโรงแรม แล้วเราก็เดินลัดเลาะตามหาดมาจนถึงตรงนี้นะคะ ก็น่าจะเป็นชุมชนเขาย้อย และตรงนี้ก็คือเขาย้อยนะคะ โอเค ไปชมภาพบรรยากาศกันค่ะ สวัสดีค่ะทุกคนอีกรอบ เออ วันนี้จะสวัสดีกันอีกสักกี่รอบ เมื่อเช้านะคะ เราได้บอกไปแล้วว่าวันนี้เราจะพาทุกคนไป Cafe กัน ซึ่ง Cafe ที่เราจะไปเนี่ย ชื่อว่า ชื่ออะไรวะ <laughs> Memory มันคืออะไรอ่ะ เอาเป็นว่ามันชื่อ Memory ขึ้นต้น เดี๋ยวเราจะบอกอีกที เรามัน มัน ไอ Cafe เนี้ย มันอยู่ตรง อ่า อ่างเก็บน้ำเขาเต่า ซึ่งเป็นสถานที่ท่องเที่ยวอีกที่หนึ่ง ที่ดิฉันก็ไม่เคยไป ก็หวังว่ามันจะมีอะไรให้ทำอีกเยอะแยะนะคะ เพราะว่า อ่า มาหัวหินอย่างที่บอกว่ามาหลายรอบ แล้วก็ไม่เคยไปที่ไหนเลย ไปแต่สวนสวนปฏิพัฒน์ แล้วก็ตัวเมืองหัวหิน วันนี้ได้โอกาสขับรถออกมา เราก็เลยจะไปหลายๆที่ที่เราไม่เคยไปมาก่อนนะคะ ก็ที่ต่อไปก็คืออ่างเก็บน้ำเขาเต่านะ เดี๋ยวเราจะถ่ายให้ดูว่าเราไปที่ไหนบ้าง ส่วนการเดินทางมาที่อ่างเก็บน้ำเนี่ย ก็ขอให้ยึดถือ จี พี เอส อย่างมีสติและวิจารณญาณด้วย เพราะว่าตอนเฟิร์นมาเนี่ยหลงไม่รู้ต่อกี่รอบต่อกี่รอบเลยค่ะ
Step one, wake up early, gonna rise with the sun. Step two, get some good, some food in you. Step three, think real hard about what you wanna be. Step four, f everybody, just do your thing. Wake up, today's gonna be a good day. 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 Wake up, today's gonna be a good day.
ถึงแล้ว ค่ะ
Wake up,
Cafe ของเราค่ะ
today's gonna be a good day. Wake up, today's gonna be a good day. Wake up,
นี่
today's gonna be a good day.
นี่ขนาดเป็นวันธรรมดานะคะ
Yo. Set your affirmations, aspirations. I got shit to do, the aftermath of preparation.
ยัง เห็นรถจอดหลายคันเลยค่ะ นี
Good food, good mood, blood in circulation.
่
One step at a time, yeah, that's how you make it.
ไป ชม ภาพบรรยากาศ ใน Cafe กันค่ะ
Set a goal you control.
หนึ่งคูปองต่อหนึ่งรายการลดได้เต็มจำนวนนะครับห้าสิบบาท
โอเค สองคนก็ร้อยหนึ่งใช่ไหม
หนึ่งร้อยครับผม
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ
นี่ ได้บัตรละจ้า ว้าสวยนะว่าสั้น อืม
ลูกค้าไปกี่ท่านคะ
สองค่ะ
ค่ะขอแนะนำเป็นเซตค่ะลูกค้า มันจะมีเซตนี้รวมคูปองได้สองใบ ลดได้หนึ่งร้อยบาท จ่ายเพิ่มสองเก้าเก้าเลือกเครื่องดื่มได้เลยค่ะสองแก้ว พร้อมกับขนมสองอย่างบวกด้านเก๋
โอ้ โห
มาเป็นขนมเค้กก็ได้ทานเล่นก็ได้ ได้น้ำด้วย จะได้ทั้งหมดสี่รายการ
I've seen a lot of change, been through a lot of pain. Some things are not the same as they were a year ago. But all will be okay, I move on each and every day. The past is where it stays, way back a year ago. I've changed for the better this time. I thought I would never be fine. I strive just to say I'm alright. And for the first time in a long time, I'm alright. I've seen a lot of change, been through a lot of pain. Some things are not the same as they were a year ago. But all will be okay, I move on each and every day. The past is where it stays, way back a year ago.
ชวบค่ะทุกคน เรียบร้อย เราได้ ทำการ กินเที่ยวถ่ายรูปครบแล้วในที่เดียวนั่นคือ Memory of House นะคะ คาเฟ่วัยรุ่นแห่งใหม่ แห่งใหม่หรือเปล่าไม่รู้พูดไปงั้นแหละ ที่นี่นะคะ อาหารก็ดี วิวก็ดี ที่ก็กว้าง ก็ถือว่า ไม่แย่เลยนะคะ ทีนี้ที่ต่อไปค่ะเราก็จะไปโรงแรมกันแล้วนะคะ เราจะไปเช็คอินกัน โรงแรมที่เราจะไปนอนคืนนี้ก็คือ Hilton Hotel นะคะ ไม่ต้องพูดเยอะเพราะว่าทุกคนรู้อยู่แล้วว่า Hilton Hotel หัวหินมันเป็นยังไง แต่เราก็ยังจะคงถ่ายภาพบรรยากาศไว้ให้ทุกคนดูอยู่ดี นะคะ ไปกันค่ะ ทุกคน หลังจากที่เราเช็คอินเข้าโรงแรม Hilton Hotel เรียบร้อยแล้ว เราก็เลยมานั่ง ดูทะเลชิลๆตรงนี้ไป นี่ โรงแรมของเรา เราก็เลยมานั่งหน้าชายหาด คนน้อยมากในวันธรรมดา happy สุดๆ นี่ค่ะ สวัสดีทุกคนกับเช้าวันที่สามที่จังหวัดประจวบคีรีขันธ์หรือหัวหินนั่นเอง เราอยู่ที่นี่มาก็วันที่สามแล้วนะคะ วันนี้ก็จะเป็นวันที่เดินทางกลับ ตอนนี้เราก็อยู่ที่โรงแรมฮิลตันหัวหินนั่นเอง เรามาเมื่อวานตอนเย็นหลังจากที่เรากลับจาก Cafe Memory of House นะ เราก็เลยมาเช็คอินที่โรงแรมนี้อย่างที่บอกไป การนอนที่โรงแรมฮิลตันหัวหินที่นี่นะคะ ก็เป็นคืนที่ดีมากๆเลย หลับสบายมาก เมื่อคืนนอนหลับแบบดีมากๆ เพราะว่าเตียงโคตรนุ่มนะคะ แล้วก็ห้องที่เราได้มานอนเนี่ย คือห้องที่เขาปรับรีโนเวทแล้ว ค่อนข้างจะสมัยใหม่ ทันสมัยมาก ถึงทุกคนตอนแรกเราคิดว่าโรงแรมฮิลตันเนี่ยจะต้องเก่าแน่เลย เพราะว่ามันมีมานานแล้ว แต่พอเรามาเนี่ยใหม่มาก เหมือนแบบโรงแรมใหม่เลย เพราะเขาปรับปรุงข้างในแบบดีมากนะคะ ก็อยากให้ทุกคนลองมานอนดูนะ เฟิร์นก็หวังว่าอ่าคลิปหัวหินสามวันที่เฟิร์นถ่ายให้ทุกคนได้ดูภาพบรรยากาศทั้งหมดเนี่ย ทุกคนจะเพลิดเพลินกับมันไปกับเฟิร์นนะคะ ขอบคุณที่ติดตามรับชม แล้วก็หวังว่าทุกคนจะรอคลิปต่อๆไป ซึ่งไม่รู้ว่าจะออกเมื่อไหร่ ดองคลิปไว้เก่งมาก ทั้งคลิปที่แคนาดาแล้วก็คลิปที่ไทย อัดเก่งถ่ายเก่งแต่ไม่ตัดนะคะ <laughs> ก็หวังว่าทุกคนจะไม่ลืมกันไปละกัน ก็ขอบคุณที่ติดตามนะคะ แล้วก็เจอกันใหม่คลิปหน้าถ้าเฟิร์นมีโอกาส ขอบคุณสำหรับการรับชมในทริปหัวหินสามวันนี้นะคะ ขอบคุณค่ะ